สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมและใครๆก็เข้าครัวกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับผมหวังว่าคุณผู้ชมคงมีโอกาสได้ลองทำแต่ละเมนูที่เราได้นำเสนอกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นของผมเองหรือว่าของเชฟเล็กเองก็ตามนะครับผมเอาละครับวันนี้เมนูของเรานะครับผมจะเกริ่นก่อนว่า เราจะทำ ช่วงเมนูจากนี้ไปเนี่ยประมาณสักอาจจะ เจ็ดแปด เมนูหรือจะมากกว่านั้นผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเราจะทำเมนูที่มีคอนเซปต์ว่า สามารถเสิร์ฟ ทานเป็นกับแกล้มได้นะครับถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเหมือนกับถ้าคุณผู้ชมมีปาร์ตี้ที่บ้านนะครับก็คือทำกินกับเหล้าอ่ะ <laughs> นะครับหรือว่าอาจจะพบเมนูพวกเนี้ยประมาณนี้ได้จากพวก Irish Pub นะครับบางคนอาจจะคุ้นบางคนอาจจะเอ๊ะงงว่ามันคืออะไร Irish Pub ก็คือมันจะเป็นแบบ บาร์ของสไตล์ฝรั่งนะครับแถบพวกอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบพวกอาหารกินกับแกล้มนะครับหรือว่ามันก็อยู่ท้องได้เหมือนกันนะครับเมนูพวกนี้อยากให้ลองทำดูนะครับทำง่ายทำอร่อยนะครับแล้วก็ทำขายได้ด้วยในกรณีถ้าคุณผู้ชมอยากจะเปิดร้านนะครับไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เมนูพวกนี้ก็เป็นเมนูพื้นฐานที่อร่อยถูกปากนะครับผมแล้วขายได้ราคาด้วยนะจะบอกให้เออโอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้นะครับจะเป็นตัว basic อันแรกพื้นฐานในการเอาไปใช้กับหลายๆเมนูนะครับผมจะเรียกมันว่าเบคอนบิสนะครับหลายคนก็อาจจะรู้จักอยู่แล้วจริงๆมันมีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะลดต้นทุนนะครับทำเองดีกว่าอร่อยด้วยคุณผู้ชม มาดูกันเลยโอเคครับคุณผู้ชมเห็นแล้วยังงงครับแน่นอนผมบอกแล้วเราทำเบคอนบิสนะครับเบคอนบิสมันคืออะไรมันก็คือเบคอนชิ้นเล็กๆกรอบๆนะครับที่เรามาโรยสลัดหรือว่าอะไรก็ตามที่คุณผู้ชมอยากจะโรยดังนั้นส่วนผสมส่วนประกอบเครื่องปรุงเบคอนเลยครับผมนี่คือเบคอนหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับคุณผู้ชมผมจะบอกว่าเดี๋ยวพอเสร็จเป็นบิสแล้วนะมันเหลือไม่ถึงร้อยกรัมคุณผู้ชมดูดีๆดูไซส์ของเราดีๆแล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วมาดูกันว่ามันจะเหลืออยู่แค่ไหนแค่นี้เลยคุณผู้ชมมาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชม เรามาเริ่มกันเลยครับผมจะบอกว่าทำเบคอนบิตเนี่ยมันง่ายมากแต่ว่าก็มีข้อควรระวังนิดนึงเริ่มตั้งแต่ตอนหั่นคุณผู้ชมผมจะบอกว่า เราจะ โอเคผมหั่นให้ดู ชิ้นเล็กๆก่อนแล้วกันแต่เดี๋ยวเราค่อยมาหั่น หนาๆอีกทีหนึ่งโอเคผมแต่งมันนิดนึงคุณผู้ชมครับ มันจะหด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเนี่ยผมให้ดูชัดๆนะเวลาเราเอาไปทอดมันจะหดลงประมาณเหลือกึ่งหนึ่งนะครับดังนั้นเราก็ ให้มันชิ้นใหญ่นิดนึงเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าเล็กเกินไปเนี่ยมันจะหดเล็กจนแทบไม่เหลืออะไรเลยนะครับเวลาเราเอาไปใช้เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่เนี่ยผมว่าให้มันอ้วนประมาณหนึ่งเซนอย่าน้อยกว่าหนึ่งเซนคุณผู้ชมเชื่อเหอะ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียอารมณ์นะครับ เพราะว่าเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยโอ้ยใหญ่จังหดครับหดแน่ๆนะครับโอเคนี่ผมจะ หั่นแบบรวบหัวรวบหางแล้วนะครับ ลุยเลย เอ่อ อันนี้มันเป็นเบสิกมากๆคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเฮ้ยอะไรวะต้องมา ทำเมนูอะไรพวกนี้ให้ดูด้วย แต่ก็จะบอกว่า หนึ่ง มันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะทุ่นงบคุณผู้ชมไปได้เยอะสมมติว่าคุณผู้ชมจะใช้ตัวเบคอนบิสนะแต่ถ้าเกิดว่าใช้แบบน้อยๆไม่ได้เยอะอะไรโอเคคุณผู้ชมอาจจะไปซื้อแบบที่เขาทำสำเร็จมาแล้วก็ได้แต่กรณีถ้าสมมุติคุณผู้ชมจะเปิดร้านหรือว่ามีแบบปาร์ตี้ที่บ้านที่แบบค่อนข้างจะ เลี้ยงคนเยอะหน่อยนะเป็น สิบยี่สิบคนอะไรเงี้ยอย่างน้อยนะมันก็มันก็ดีกว่าถ้าเราทำเองและที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชม ที่สำคัญที่สุดเลยทำเองออกมาใหม่ๆกรอบๆหอมๆกลิ่นและรสชาติมันคนละเรื่องกับซื้อเข้ามาเลยคุณผู้ชมโอเคผมเสร็จแล้วประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปทอดนะครับผมแนะนำให้ใช้กระทะเทฟลอนก็ได้ง่ายดีนะครับไม่ต้องใช้น้ำมันเลย มาดูลงกระทะกันเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมผมวอร์มกระทะด้วยไฟอ่อนๆแล้วนะครับแล้วทีนี้ผมเอา เบคอนที่เราหั่นไว้ลงไปเลย มันก็เหมือนผัดเบคอนทั่วไปอะครับแต่เวลาเราทำเบคอนบิส เนี่ยผมเร่งไฟขึ้นมาหน่อย เป็นไฟ กลางๆค่อนอ่อนนะครับ เราก็เกลี่ยๆนะครับ โดยทั่วไปแล้วธรรมชาติของเบคอนนะคุณผู้ชม มันมีความเค็มจัดนะครับมันมี ไขมันมีน้ำอยู่ในตัวนะครับน้ำมันคือเป็นน้ำที่เขาทั้งหมักดองแล้วก็น้ำในเนื้อหมูนะครับ ใช่อย่างที่ผมบอกมันมีไขมันอยู่แล้วดังนั้นเราไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับ แล้วก็เป็นข้อแนะนำที่น่าจะดีกว่าเพราะว่ามันจะดีกับสุขภาพด้วยคุณผู้ชมเพราะว่าโอ้โหดูดิเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ น้ำมันไขมันที่มันออกมาเห็นแล้วจะตกใจนี่ผมไม่ได้ใช้น้ำมันเลยดูดิน้ำมันเริ่มออกแล้ว แต่ก่อนที่น้ำมันเขาจะออกมาเต็มตัวเนี่ยน้ำมันจะออกมาก่อนคุณผู้ชมอาจจะดูแบบโอ๊ยมันดูเหมือนต้มนิดนึงนะครับดังนั้นผมจะเร่งไฟให้แรง นิดนึงให้ให้มันคายน้ำออกมาเพื่อน้ำออกมาปุ๊บน้ำระเหยระเหยระเหยเลยหมดเหลือแต่น้ำมันละทีนี้น้ำมันตัวเขาเองอ่ะก็จะมาทอด ตัวเขาเองแล้วมันก็จะหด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 แบบแทบจะประมาณเหลือแค่หนึ่งในสามเลยอ่ะโดยประมาณนะ ทีนี้ เมนูนี้คุณผู้ชมผมจะบอกว่าผมเรียกว่าเมนูเลยนะเอาเป็นว่าเจ้าเจ้าเนี่ยที่ผมกำลังทำอย่างเบคอนบิสเนี่ยนอกจากเราจะได้ตัวเบคอนบิสแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่เราจะได้คือน้ำมันเบคอนคุณผู้ชมน้ำมันเบคอนเนี่ยเป็นประโยชน์มากนะครับเพราะว่า มันมีกลิ่นหอมนะครับคุณผู้ชมเอาไปใช้ทอดอย่างอื่นก็ได้ยกตัวอย่างเช่นมันฝรั่งนะครับเราอาจจะไม่ได้ใช้แบบ น้ำมันเบคอนทั้งหมดนะอาจจะเอาไปผสมกับน้ำมันพืชนิดนึงนะครับให้มันมีกลิ่นเบคอนหอมๆใส่เนยลงไปนิดนึงโหหอมอร่อยนะครับกลิ่นที่อยู่ในน้ำมันเนี่ยภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า infuse นะครับมันจะมี infuse กลิ่นต่างๆลงไปเวลาเอาไปประกอบอาหารเนี่ย มันอร่อยนะครับแล้วมันก็ได้รสชาติโอ้ตากล้องเราคือน้ำลายเอือกละ <laughs> นะครับผมบิวผมบิว นะครับคุณผู้ชมทีนี้ก็ใจเย็นๆครับนี่ผมชวนคุณผู้ชมคุยไปเรื่อยแหละเราก็อ่ะรอไปคือ ทำบิสเนี่ยมันมันถ้าคุณผู้ชมไม่เคยทำเนี่ยอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยมันทำไมมันดูเหมือนต้มต้มหมูต้มเบคอนนะฮะมันมันแรกๆมันจะคล้ายอย่างนั้นปล่อยไปสักพักหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเริ่มแบบ ปุดๆเลยอะ โอเคครับคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมดูเห็นไหมจากที่ดูเหมือนหมูต้มตอนนี้มันเริ่มกลายเป็นเนี่ยน้ำมันแล้วก็มันเริ่มทอดแล้วขั้นตอนนี้คุณผู้ชมหรี่ไฟลงอ่อนๆเลยนะครับอย่าแรงมากเพราะว่าเจ้าตัวเบคอนมันจะไหม้ซะเราทอดอ่อนๆให้มันค่อยๆกรุบค่อยๆกรุบค่อยๆกรุบนะครับมันจะกรอบทั่วเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟแรงเกินไปเนี่ยมันจะแบบ ปึ๊บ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 กรอบกรอบกรอบไหม้เลยเออโอเคอด <laughs> อดรับประทานกันไปอ่ะนี่คือผมให้คุณผู้ชมดูว่าเนี่ยจากหมูต้มมันกลายเป็นเห็นไหมกลายเป็นน้ำมันหมดแล้วเพราะน้ำระเหยหมด ทีนี้ ผมจะบอกว่าดูจากสีเนี่ยจริงๆถ้าคุณผู้ชมไม่อยากให้กรอบมากเนี่ยก็เอาไปกรองน้ำมันออกแล้วก็ผึ่งซับน้ำมันทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ใช้ได้แล้วแต่ว่าผมจะให้มันกรอบกว่านี้ มากน้อยอยู่ที่ความต้องการคุณผู้ชมนะครับผมอยากให้สีมันออกสีน้ำตาลมากกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับผมก็จะผัดต่อไปเดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวมากรองน้ำมันออกกันครับ คุณผู้ชมครับดูนี่ผมได้บิสที่ผมต้องการแล้วสีน้ำตาลเข้มสวยงามนะครับนี่ผมเอียงเอียงมันไว้เพื่อให้น้ำมันมัน เอ็นไปด้านนู้นเดี๋ยวผมจะกรองออกคุณผู้ชม เรากรองกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าบิสของเราหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเราจะกรอง เบคอนบิสของเราละโดยที่ผมเอาน้ำมันด้วยคุณผู้ชม น้ำมันเราจะเก็บไว้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเราเอาไปทำอย่างอื่นได้ อร่อยด้วย โอเค กระทะผมอาจจะบังไปนิดนึงคุณผู้ชมโทษทีนะฮะ โอเคผมแค่ขูดๆลงมา เพราะนั้นจริงๆผมแนะนำให้ ปล่อยไว้อย่างนี้สักพักนึงก่อนก็ได้คุณผู้ชม ให้มัน น้ำมันมันหยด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 ลงไป นะครับแล้วเดี๋ยวเรา เอาไปซับกับกระดาษนิดนึงแล้วเราก็จัดลงจาน โอเคท่านผู้ชมผม นี่มาซับลงกระดาษเลย นี่ผมทำบิสค่อนข้างกรอบนี่คือน้ำมันเบคอน นะครับ หอม เก็บไว้สำคัญมากคุณผู้ชมอย่าได้ทิ้งเชียวเพราะว่า อย่าลืมว่าเราจ่ายค่าเบคอนไป แล้วนะครับคุณผู้ชมดูดิเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมที่คุณเห็นตอนแรกเหลือแค่นี้ครับผมไม่ได้ตักออกเลยนะจริงๆ อืมมันก็ นะ แต่มันก็ถูกกว่าซื้อที่เขาทำมาแล้วคุณผู้ชมเพราะนะเขาก็ชาร์จเต็มคุณผู้ชมเหมือนกันนะแล้วเขาชาร์จค่าน้ำมัน เขาอาจจะใช้น้ำมันด้วยเขาไม่ได้ใช้แค่แต่เบคอนอ่ะอืม แล้วเขาก็ไม่ได้ให้น้ำมันเบคอนคุณผู้ชมมาด้วยดังนั้นทำเองคุ้มกว่าเห็นไหม ข้อดีของมันคือเราได้น้ำมันเบคอน <laughs> นะครับโอเค ผมซับพอประมาณแล้วเดี๋ยวเรา ผมไม่รู้จะจัดลงจานยังไงก็จัด <laughs> แต่เดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปให้คุณผู้ชมดูดังนั้น ก็ ผมจะสุ่มๆลงไป เอาให้พอสวยๆแล้วกัน สวยเปล่าไม่รู้ว่าคุณผู้ชมก็เข้าใจงี้นี่นะ <laughs> โอเค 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 สุ่มๆนะครับ แอบแต่งนิดนึงคุณผู้ชมผม อะไรอะไรก็ ปาปริก้า อืมปาปริก้ามันพูดได้มันก็คงบ่นนะนะ <laughs> โอเคครับประมาณนี้แหละพอจบเบคอนบิสไม่มีอะไรมากนะครับทีนี้เราก็มีวัตถุดิบดีๆที่พร้อมสำหรับเมนูต่อไปแล้ว